วันนี้ยายน้องเข้าครัวง่ายๆสไตล์ยายน้องนะคะ แกงคั่ว แกงคั่วใส่กะทินะคะ ใส่หมูสับ แกงคั่วหมูสับใส่ฟัก อันนี้ยายน้องคั่วกะทิแล้ว แต่หมูยายน้องยังเป็นก้อนน้ำแข็งเลยค่ะ เดี๋ยวตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ฟักลงไป ยายน้องไม่เอาเม็ดฟักออกนะคะ ยายน้องชอบกินเม็ดฟักอ่อนๆ ตุ๋นไป ยายน้องไม่ได้ใส่พริกแกงนั้นนะคะ ยายน้องโขลกพริก โขลกพริก หัวหอมกระเทียมเฉยๆค่ะ ไม่ได้ใส่เครื่องพริกแกงคั่วนั้นนะคะ แกงแบบบ้านๆธรรมดา แต่ใส่กะทินะคะ หมูยายน้องยังเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ เพิ่มน้ำนะคะ เพิ่มน้ำ เดี๋ยวน้ำกะทิยายน้องสิแห้ง เพิ่มน้ำอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ใส่อีกค่ะ โอเค นี่ใบโหระพาที่พี่สาวยายน้องปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ หอมมากเลย ผักไร้สารพิษนะคะ ยายน้องก็จะปรุงเลย ใส่ผงนัว ตามชอบ รอให้หมูออกมาละลายนะคะ ใส่น้ำปลา แกงกะทิ สูตรบ้านๆยายน้องใส่น้ำปลาร้านะคะ เพื่อความนัว ใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึง โอเค ใส่อีกก็ได้ เดี๋ยวจะไม่นัว โอเค รอน้ำเดือดนะคะ รอน้ำเดือด แล้วก็จะใส่ผักใบโหระพาลงไป ที่สำคัญ มืดฝนกำลังตั้งเค้านะคะ เปิดไฟแรง หอมมาแล้วค่ะ กลิ่นหอมมาแล้วค่ะ เพราะว่าหมูยายน้องฟิตไว้นะคะ เขาก็ยังเอามาแกงยังไม่ออกจากละลายเท่าไหร่ ก็ยังเป็นก้อนอยู่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวตุ๋นไปเรื่อยๆ เขาก็ละลายออก นี่ละลายแล้วค่ะ เข้าครัวง่ายๆ สไตล์ยายน้องนะคะ เดี๋ยวยายน้องจะตุ๋นให้ฟักเขานิ่มหน่อยนึง เพราะยายน้องใส่กะทิ โอเค ละลายออกจากกันหมดแล้ว ตุ๋นไว้สักพักหนึ่ง ให้หมูสุกก่อน วันนี้ใส่กะทินะคะ ใส่กะทิ โอเค แกงกะทิหมูสับใส่ฟักนะคะ ใส่ใบโหระพาหอมๆ โอเค เดือดแล้ว แล้วก็เดือดอีกแป๊บหนึ่ง ยายน้องก็จะใส่ใบโหระพาลงไป ใบโหระพาหอมๆ นะคะ ปลูกแบบไร้สารพิษ ใส่ลงไป หอมมาแล้วค่ะ หอมกะทิ หอมใบโหระพา เดี๋ยวยายน้องจะชิมดูนะคะ โอ้ อยากกินกับขนมเส้นเด้บัดนี้ สิบ่ได้แล่นไปเอาขนมเส้นดีกว่า หอมค่ะ หอมใบโหระพาและหอมกะทิ ปาด สิบ่ได้แล่นไปเอาขนมเส้นบ่ มากินกับอันแกงนี่ ซิมเบิ่งก่อนเด้อ นัวพอยัง โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บค่ะ เดี๋ยวยายน้องสิใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงนะคะ ให้เขาออกรสหวาน ใส่ปลาร้าอีกนิดหน่อย นี่แซ่บแล้วบัดนี้ เผ็ดละค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ชมคลิปยายน้องจนจบนะคะ แกงกะทิหมูสับใส่ฟักนะคะ สูตรบ้านๆ สูตรโบราณบ้านยายน้องนี่แหละค่ะ เพื่อนจ๋า ขอบคุณนะคะ ที่ชมคลิปยายน้องจนจบ ปังๆ เลิฟๆ นะคะทุกคน